BGC QCC Award 2024 เฟ้นหาสุดยอดไอเดียและนวัตกรรมโดยบุคลากร วันที่ 16 สิงหาคม 2567 ที่ BG Hall ภายในบริษัทบางกอกกลาสจำกัดมหาชน อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี บริษัท BG Container Glass จำกัดมหาชน หรือ BGC จัดประกวด BGC QCC Award 2024 รอบ The Best of QCC Award 2024 ในโอกาสนี้ได้รับเกียรติจากนายศิลปรัตน์วัฒนเกษตร ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร BGC กล่าวเปิดงานแข่งขัน นางสาวจารุณีหุ่นไทย ผู้จัดการส่วนอาวุโสเพิ่มผลผลิต หรือ PI Center กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ อาจารย์วีรชัยสาครวงศ์วัฒนา ที่ปรึกษาบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด และที่ปรึกษางานด้านการบริหารต้นทุนของบริษัท ให้คำแนะนำการดำเนินกิจกรรม พร้อมคณะผู้บริหาร ให้เกียรติมาเป็นคณะกรรมการตัดสินในครั้งนี้ QCC หรือ Quality Control Circle คือการพัฒนาการทำงาน หรือสร้างนวัตกรรมโดยอาศัยกลุ่มควบคุมคุณภาพ โดยจัดตั้งกลุ่มย่อยระดมความคิดอย่างมีเหตุผล เปิดโอกาสให้บุคลากรได้ฝึกกระบวนการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ ฝึกการทำงานเป็นทีม มีการใช้เครื่องมือและเทคนิคต่างๆ ในการแก้ไขปัญหา เพื่อพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพงาน และมีการพัฒนาการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุด โดยผลงานทั้งหมดผ่านการคัดเลือกในระดับโรงงาน ก่อนนำมาเสนอรอบสุดท้าย เพื่อชิงรางวัลสุดยอดเจ้าของผลงานยอดเยี่ยม สร้างความประทับใจให้กับคณะกรรมการ และผู้ร่วมชมในครั้งนี้เป็นอย่างมาก สำหรับรางวัล The Best of QCC กลุ่ม Small Group ประเภททั่วไป ได้แก่ทีมวัดปะละจากบางกอกบรรจุภัณฑ์กับผลงานลด Customer Claim ปัญหา score line ไม่ได้ตามสเปค ของกล่องลีโอเบียร์ 620 ml รางวัล The Best of QCC กลุ่ม Small Group ประเภทเทคนิค ได้แก่ทีม PK Alert จาก BGC ปทุมธานีกลาส กับผลงานลดปัญหาขวด 150 ml Ready ล้มบนสายพานลำเลียงที่ไลน์ 11 รางวัล The Best of QCC กลุ่ม QCC Section Team ประเภททั่วไป ได้แก่ทีมขาลายน้อยจาก BGC Glass Solution กับผลงานลดจำนวนครั้งที่พนักงานไม่มีเวลาบันทึกเข้าออก ที่บริษัท BGC Glass Solution จำกัด รางวัล The Best of QCC กลุ่ม QCC Section Team ประเภทเทคนิค ได้แก่ทีม Six Sense จากบางกอกบรรจุภัณฑ์กับผลงานเพิ่มยอดการผลิตถาดโซดาสิงห์ 325 ml ที่เครื่องไดคัต 25
ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้รับรางวัล The Best of the Best ประเภท Section Team ในวันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รับความร่วมมือจากพนักงานทุกท่าน จากสมาชิกทีม แล้วก็จากการสนับสนุนของทางผู้จัดการโรงงานนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็สิ่งที่ทำอะค่ะเรามีความภาคภูมิใจมากว่ามันช่วยบริษัทนะคะ องค์กรเรารักษาผลประโยชน์ให้กับบริษัทด้วยค่ะ ปีหน้าถ้าเรามีโอกาสเราก็อยากจะมาเอาชัยชนะอีกรอบนึงค่ะ
อยากจะบอกว่า QCC นะคะ มันไม่ได้แค่ส่งเสริมศักยภาพของตัวพวกเราแต่ละคนนะคะ มันส่งเสริมศักยภาพของโรงงาน รวมทั้งถึงองค์กรนะคะ ก็อยากเชิญชวนของเพื่อนพนักงาน BG ทุกท่านนะคะ มาร่วมกิจกรรม QCC ในครั้งนี้ค่ะ เพราะ BVP เราทำได้ค่ะ ก็เชื่อว่าพี่น้องทุกท่านก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
BVP
เย้